สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจาก เจ็ดสองสี่ insure ค่ะ จะมามอบรางวัลนะคะ ให้กับผู้โชคดีนะคะ กับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ กิจกรรม Affiliate Champion นะคะ กิจกรรมนี้นะคะมอบให้กับผู้โชคดีค่ะ ที่ทำยอดขายสูงสุดนะคะ โดยมีรางวัลบัตรเติมน้ำมันฟรีมูลค่า ห้าพัน บาทจำนวน ห้า รางวัลค่ะ และตอนนี้นะคะยุ้ยอยู่กับหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ นั่นก็คือคุณ
สวัสดีค่ะ พัชราสุวรรณชาตรีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมา
ก็ลุ้นค่ะ <laughs> ก็ลุ้นว่าลูกค้าจะแบบว่ารู้จักเจ็ดสองสี่ก็จะซื้อไหมอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เป็นสมาชิก เจ็ดสองสี่ Affiliate นานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว
ไม่นานเลยนะคะ ตุลาปีที่แล้วไม่ไม่กี่เดือน
ไม่ถึงปีค่ะ
กับกิจกรรมนี้พี่พัชราส่งงานไปเท่าไหร่คะ
เท่าที่ทราบสามสิบหกก็อยากได้ยอดเยอะๆ อย่างที่พี่เขาทำได้อะอย่างพี่ที่แบบอันดับหนึ่งเนาะเขาได้ยอดสูงๆแสนกว่า
รบกวนพี่พัชรานะคะ ฝากอะไรถึงสมาชิกท่านอื่นๆด้วยค่ะ
ก็ถ้าอยากได้มีรายได้เพิ่มอะนะคะ ก็ลองสมัครเจ็ดสองสี่ดูไม่ยากเลย ก็แค่โพสแล้วก็เขาจะมีวิธีการขายอะไรให้เราหมดเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ กับการเป็นสมาชิกของ เจ็ดสองสี่ Affiliate ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ มีต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะ มีให้ร่วมสนุกเรื่อยๆค่ะ ติดตามได้ที่ Facebook เจ็ดสองสี่ TRAINING นะคะ และ ไลน์ แอท เจ็ดสองสี่ TRAINING ค่ะ และต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ นั่นก็คือพี่พัชราค่ะ รับรางวัลไปเลยค่ะ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท และในตอนนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ กับแคมเปญครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์
ซื้อได้เจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ